ช่อง KNOTPodcast จะมาเล่าเรื่อง
สถานการณ์ที่กำลังสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ วันนี้เราจะพูดถึงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน ความขัดแย้งที่หลายฝ่ายเชื่อว่า มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว โลกเพิ่งพ้นจากสงครามเย็น สหรัฐคือมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียว ครองทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยี การทหาร และอิทธิพลทางการเมือง แต่แล้ว จีนก็ค่อยๆก้าวขึ้นมา จากประเทศที่ถูกมองว่าเป็นเพียงโรงงานแรงงานราคาถูก กลายเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจที่พร้อมจะท้าทายอเมริกาในทุกเวที ในช่วงแรกมันเหมือนจะเป็นการแข่งขันเชิงเศรษฐกิจปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกปีที่จีนเติบโตเร็วขึ้น คือทุกปีที่อเมริกามองเห็นอำนาจของตนเองถูกกัดเซาะลง ความสัมพันธ์คู่ค้าคู่พันธมิตรในวันวาน จึงค่อยๆ กลายเป็นคู่แข่งเชิงยุทธศาสตร์ ที่ไม่มีใครยอมใคร ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา เราได้เห็นการตอบโต้กันทุกด้าน เริ่มจากสงครามการค้า การขึ้นภาษี การแบนบริษัทเทคโนโลยี แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงฉากหน้า ความจริงคือทั้งสองประเทศกำลังวางหมากในเกมใหญ่ เกมที่จะกำหนดว่า ใครจะเป็นผู้นำโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไฟที่เคยคุกรุ่นอยู่ใต้ดินกำลังเริ่มประทุขึ้นมาให้เห็นชัดเจน จีนเพิ่มการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เครื่องบินจีนบินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบแทบทุกวัน กองทัพจีนแล่นตัดหน้าเรือรบสหรัฐในทะเลจีนใต้ สหรัฐเองก็ตอบโต้ด้วยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและระบบจรวดไทฟอนไปประจำการในญี่ปุ่น พร้อมประกาศชัดว่าจะไม่ยอมให้จีนเปลี่ยนแปลงสถานะไต้หวันด้วยกำลัง ในด้านเทคโนโลยี สหรัฐประกาศห้ามการส่งออกอุปกรณ์ผลิตชิประดับสูงไปจีนทุกกรณี เว้นแต่ต้องผ่านการอนุมัติทีละคำสั่งซื้อ ส่งผลให้บริษัทจีนหลายแห่งแทบหยุดชะงักทันที ขณะเดียวกัน จีนก็ตอบโต้ในการควบคุมการส่งออกแร่หายาก ที่โลกต้องใช้ในการผลิตสมาร์ทโฟน แบตเตอรี่ และชิป หากแร่นี้ขาดหายไป โลกตะวันตกแทบเป็นอัมพาต นี่ไม่ใช่การแข่งขันปกติ แต่มันคือการรุกและรับที่กำลังบีบคั้นกันอย่างหนัก ทุกก้าวที่เดิน ทุกคำสั่งคว่ำบาตรทุกการซ้อมรบ ล้วนทำให้เส้นแบ่งระหว่างการแข่งขัน และการสงครามจางลงเรื่อยๆ สิ่งที่น่ากลัวคือ โลกทั้งใบถูกลากเข้ามาในเกมนี้โดยไม่รู้ตัว ราคาน้ำมันที่คุณจ่ายแพงขึ้น ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้าวสาลี ถั่วเหลือง หรือแม้แต่ราคามือถือที่คุณถืออยู่นี่ ล้วนเชื่อมโยงกับความขัดแย้ง ระหว่างสหรัฐกับจีนทั้งสิ้น ไม่มีใครหลีกเลี่ยงผลกระทบได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นิวยอร์ก โตเกียว กรุงเทพ หรือจาการ์ตา นักวิเคราะห์บางคนถึงกับเตือนว่า นี่ไม่ใช่สงครามเย็นแบบเดิม แต่มันคือสงครามร้อนที่ยังไม่ระเบิด เพราะต่างจากสหรัฐกับโซเวียตในอดีต ที่แทบไม่มีการค้าขายกันเลย สหรัฐกับจีนกลับผูกพันกันด้วยห่วงโซ่อุปทานโลก การแยกออกจากกันจึงทำให้โลกสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มีการปะทะ และทุกวันนี้สัญญาณของหายนะนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราเห็นไฟแห่งความขัดแย้งเริ่มก่อตัวระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ตอนนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การซ้อมรบ หรือการขึ้นภาษีแล้ว แต่ไฟกำลังลุกลามไปในทุกมิติ เศรษฐกิจ เทคโนโลยี การเกษตร พลังงาน และแม้กระทั่งโลกไซเบอร์ หนึ่ง. สนามรบทางเศรษฐกิจ เพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จีนประกาศระงับการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐแทบทั้งหมด หันไปซื้อจากอาร์เจนตินาและบราซิลแทน ข่าวนี้อาจดูเป็นเพียงการค้าระหว่างประเทศ แต่แท้จริงมันสะเทือนทั้งห่วงโซ่อาหารโลก เกษตรกรอเมริกันหลายรัฐกำลังเผชิญภาวะขาดทุนหนัก รายได้หายไปนับพันล้านดอลลาร์ ในเวลาเดียวกัน จีนก็ควบคุมการส่งออกแกลเลียมและเจอร์มาเนียม ซึ่งเป็นแร่หายากที่จำเป็นต่อการผลิตชิปและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผลคือบริษัทเทคโนโลยีตะวันตกหลายแห่ง ต้องเร่งหาซัพพลายเออร์ใหม่ ราคาต้นทุนพุ่งขึ้นทันที และนั่นก็ส่งผลย้อนกลับมาที่ผู้บริโภคอย่างเราๆนี้ สหรัฐเองก็ไม่ยอมถอย ล่าสุดเพิ่งยกระดับการคว่ำบาตรบริษัทจีนอีก หก แห่ง โดยใส่ในบัญชี Unreliable Entity List อ้างว่าบริษัทเหล่านี้มีส่วนช่วยเสริมศักยภาพทางการทหารให้จีน การกดดันเช่นนี้ทำให้บรรยากาศการค้าระหว่างสองประเทศยิ่งหนักหน่วง สอง. สนามรบทางการทหาร ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สถานการณ์ร้อนแรงทุกวัน เครื่องบินจีนบินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวันแทบทุกสัปดาห์ เรือรบจีนแล่นเข้าประชิดเรือของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ และมีรายงานการเฉี่ยวชนกันจริง ๆ จนทำให้กองเรือสหรัฐต้องเข้ามาปกป้องเส้นทางเดินเรือ สหรัฐเองก็แสดงท่าทีแข็งกร้าวไม่แพ้กัน นอกจากการประจำการระบบจรวดไทฟอนในญี่ปุ่น ยังได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan เข้าฝึกซ้อมในทะเลฟิลิปปินส์ พร้อมประกาศชัดว่าน่านน้ำสากลต้องปลอดภัยสำหรับทุกประเทศ การเคลื่อนไหวนี้ถูกจีนตีความว่าเป็นการท้าทายโดยตรง สิ่งที่น่ากังวลคือ การปะทะอาจเกิดขึ้นได้จากอุบัติเหตุเล็กๆ เช่นเครื่องบินเฉี่ยวชน เรือรบแล่นประชิดเกินไป หรือการสื่อสารผิดพลาด หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นจริง ไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าจะไม่ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ สาม. สนามรบไซเบอร์ ไม่เพียงแต่ในทะเลหรือบนฟ้า แต่ยังรวมถึงโลกออนไลน์ รัฐบาลสหรัฐเพิ่งประกาศเตือนภัยไซเบอร์ระดับสูงสุด หลังพบการโจมตีระบบเครือข่ายซิสโก้ที่ใช้ในหน่วยงานรัฐบาลกลาง การเจาะครั้งนี้ทำให้ข้อมูลความมั่นคงบางส่วนรั่วไหลออกมา และเจ้าหน้าที่สหรัฐชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน โลกไซเบอร์อันตรายกว่าสนามรบจริง เพราะไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่สามารถทำให้ระบบไฟฟ้า โรงพยาบาล หรือแม้แต่ตลาดหุ้นทั้งตลาด ล่มสลายได้ในชั่วพริบตา และหากวันหนึ่งจีนตัดสินใจโจมตีเต็มรูปแบบ หรือสหรัฐเลือกที่จะตอบโต้กลับ โลกอาจได้เห็นสงครามไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สี่. บทบาทของประเทศรอบข้าง สิ่งที่ทำให้ไฟลุกลามยิ่งขึ้นคือ ประเทศรอบข้างถูกดึงเข้าไปทีละน้อย ญี่ปุ่นยอมให้สหรัฐประจำการระบบจรวดบนเกาะตนเอง ฟิลิปปินส์ยอมเปิดฐานทัพให้ทหารอเมริกัน อินเดียเองก็กระชับสัมพันธ์กับสหรัฐผ่านกลุ่มควอด ในขณะที่รัสเซียก็ประกาศจะยืนเคียงข้างจีน ผลคือภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกำลังกลายเป็นเวทีการแข่งขันทางการทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก และทุกฝ่ายต่างสะสมอาวุธราวกับสงครามกำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ห้า ความรู้สึกที่กดดันโลก ทั้งหมดนี้ทำให้บรรยากาศโลกเต็มไปด้วยความกังวล นักลงทุนเริ่มโยกเงินหนีจากตลาดหุ้นจีนและสหรัฐ ไปสู่ทองคำและสกุลเงินปลอดภัย ค่าเงินผันผวนอย่างรุนแรง ราคาน้ำมันและก๊าซสูงขึ้นต่อเนื่อง องค์การสหประชาชาติถึงกับออกมาเตือนว่า โลกกำลังเข้าสู่ความไม่มั่นคงครั้งใหม่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีใครยอมถอย ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าตนเองต้องยืนหยัดให้ถึงที่สุด จีนเชื่อว่าการปล่อยให้ไต้หวันเป็นอิสระ คือการสูญเสียอธิปไตย สหรัฐเชื่อว่าการยอมให้จีนครองไต้หวัน คือการเปิดทางให้จีนครองโลก เมื่อสองมหาอำนาจยืนอยู่คนละฝั่งของเส้นแดง ทุกก้าวต่อไปคือความเสี่ยงของการชนกันโดยตรง และถ้าการชนเกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่สงครามในภูมิภาค แต่คือสงครามโลกครั้งใหม่ โลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เต็มไปด้วยสัญญาณของการแตกหัก จีนยังคงซ้อมรบใกล้ไต้หวันทุกสัปดาห์ มีรายงานว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ได้ดัดแปลงเรือเฟอร์รี่พลเรือนหลายสิบลำ ให้กลายเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบก สามารถขนรถถังและกำลังพลข้ามช่องแคบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในสายตาผู้สังเกตการณ์นี่คือการซ้อมรบที่เสมือนจริงมากที่สุด ใกล้เคียงกับการซ้อมสงครามมากกว่าการแสดงกำลัง สหรัฐเองก็ไม่ถอย ล่าสุดได้มีการประจำการเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง และเรือดำน้ำนิวเคลียร์ในภูมิภาค พร้อมขยายความร่วมมือด้านข่าวกรองกับญี่ปุ่นและออสเตรเลีย คำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐนั้นตรงไปตรงมา หากจีนใช้กำลัง เราจะไม่ยืนดูเฉย เมื่อสองมหาอำนาจยืนอยู่คนละฝั่งของเส้นแดง ทุกก้าวต่อไปคือความเสี่ยงของการชนกันโดยตรง และถ้าการชนเกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่สงครามในภูมิภาค แต่คือสงครามโลกครั้งใหม่ เศรษฐกิจที่พร้อมจะพังทลาย ในเวลาเดียวกัน เศรษฐกิจโลกเปราะบางกว่าที่เคยมา ราคาน้ำมันพุ่งทะยานเพราะความไม่แน่นอนของเส้นทางเดินเรือ ข้าวสาลีและข้าวโพดขาดแคลน เพราะการส่งออกสะดุด ค่าเงินผันผวน จนหลายประเทศกำลังเสี่ยงวิกฤตหนี้ หากเกิดสงครามจริง โลกอาจเผชิญกับภาวะถดถอยครั้งใหญ่ ที่หนักหน่วงยิ่งกว่าช่วงโควิด สิบเก้า หรือวิกฤตการเงินปี สองพันแปด เพราะครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหาธรรมชาติ หรือฟองสบู่แตก แต่คือการแตกหักของระบบโลก ไซเบอร์วอร์และสงครามเงา โลกไซเบอร์ก็เต็มไปด้วยกับดัก การโจมตีเครือข่ายไฟฟ้า ระบบบัญชี หรือโรงพยาบาลอาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว และไม่ว่ามันจะมาจากจีนหรือสหรัฐ ผลกระทบจะกระจายออกไปทั่วโลกทันที ลองจินตนาการว่าอยู่ดีๆ ระบบบัญชีล่ม เงินในบัญชีหาย ไฟฟ้าดับทั้งเมือง น้ำประปาใช้ไม่ได้ นี่คือภาพของสงครามที่ไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่อาจทำให้ผู้คนนับล้านคนต้องตกอยู่ในความมืดมิดได้ ฉากทัศน์ที่โลกไม่อยากเจอ
หากสงครามปะทุจริง ไต้หวันจะกลายเป็นสมรภูมิหลัก กองทัพเรือจีนจะพยายามปิดล้อม ขณะที่กองทัพเรือสหรัฐและพันธมิตรจะพยายามเจาะแนวปิดล้อม การปะทะทางทะเลและทางอากาศจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อกระสุนปืนถูกยิงออกไป กระสุนถัดไปย่อมตามมาเรื่อยๆ รัสเซียอาจเข้าร่วมข้างจีน ญี่ปุ่นและออสเตรเลียจะเข้าข้างสหรัฐ อินเดียอาจถูกบีบให้เลือกข้าง โลกจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วที่ชัดเจนที่สุดในรอบศตวรรษ และผลลัพธ์อาจไม่หยุดแค่เอเชีย แต่ลามไปถึงยุโรป ตะวันออกกลาง และแอฟริกา นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์บางคนเรียกว่า สงครามล้างโลก เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายกองทัพ แต่ยังทำลายเศรษฐกิจ สังคม และความเป็นอยู่ของคนธรรมดาทั่วโลก เสียงเตือนจากเงามืด องค์การสหประชาชาติเตือนแล้วว่า โลกอยู่บนทางแยกที่อันตรายที่สุด นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าการแตกหักสหรัฐจีน อาจทำให้ จี ดี พี โลกหายไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน ห้า ปีข้างหน้า ขณะที่นักวิเคราะห์การทหารหลายคนเชื่อว่า เพียงแค่อุบัติเหตุเล็กๆ อาจเป็นชนวนสงครามเต็มรูปแบบได้ คำถามคือเรากำลังเดินไปสู่จุดนั้นจริง ๆ หรือไม่ โลกที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณคือผู้โดยสารบนรถไฟขบวนเดียวกัน รถไฟที่สหรัฐกับจีนกำลังแย่งกันเป็นคนขับ ปัญหาคือไม่มีใครยอมปล่อยพวงมาลัย และรถไฟคันนี้กำลังวิ่งเข้าสู่ทางตันที่มองเห็นอยู่ข้างหน้า วันนี้เราทุกคนคือตัวประกันของสงครามที่ยังไม่เกิด แต่สัญญาณทุกอย่างกำลังชี้ว่ามันอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว และนี่คือภาพใหญ่ของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โลกที่ไฟแห่งความขัดแย้งสหรัฐจีนกำลังเผาไหม้ไปทุกทิศทาง โลกที่คำว่า สงครามล้างโลก ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยอีกต่อไป แต่คือความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้ ถ้าเนื้อหาแบบนี้ถูกใจ ฝากกดติดตามช่อง KNOTpodcast แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ